เฒ่า วันเกิดข่อยก็กายมาแล้ว ข่อยก็บ่ได้ของขวัญ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอกว่า ชินแล้ว วันปีใหม่ก็กายมาแล้ว ข่อยก็บ่ได้ของขวัญอีกแหมเฒ่า เฮ้ย แต่ก็บ่เป็นหยังดอกว่า ข่อยชินแล้ว แต่ว่าวันวาเลนไทน์สิฮอดนี่ ข่อยเป็นตาได้ของขวัญบ่ฮือเฒ่า บ่ได้ก็บ่เป็นหยังดอกว่า ข่อยก็ชินแล้ว
บ่ละ ชินบ่แฮงแล้วล่ะ เป็นความเคยชินเจ้าแล้วบ่แม่นบ่
สรุปแล้ว มันเป็นความเคยชินบ่เฒ่า ว้าย เอ้า แม่จัน เจ้าสิไปหยัง
สิไปขอหอมพ่อใหญ่มา
ไปขอหอมพ่อใหญ่มา
แม่นแล้ว
เจ้าอย่าสิไปหาขอหอมเพิ่นเด้อ พ่อใหญ่มาหั่น แม่ใหญ่จัน สิเว้าสู่ฟัง มื้อหนึ่งหั่นข้อยไปขอหอมเพิ่นไปใส่ลาบ เพิ่นละว่าจั่งซี้ล่ะ เพิ่นละบ่ให้ข้อย แต่ว่าถ้าข้อยยอมเพิ่น เพิ่นสิให้หอมข้อยกำหนึ่งพะนะ
แม่นติ
เออ โอ้ย
ยอมเพิ่นบ่ล่ะ
หุย ข้อยก็บ่ยอมละเนาะ เออ
แม่นหยังซั่นกำอยู่มือนั่นน่ะ
ว้าย
เฮ้ย ยอมเพิ่นแล้วแม่นบ่เจ้านี่
ว้าย
เฮ้ย ปานนั้นบอกหมู่ ว้าย ตาหน่ายนะ
แม่ใหญ่จัน เจ้าอย่าเว้าไปเด้อ
เออ
เออ
ปานนั้นละบอกหมู่ ว้าย
เจ้าอย่าเว้าไปเด้อ
ฮ่าฮ่า อยากหัวเด้บาดนี่
เออ ข้อยไปก่อนเด้อซั่น ว้าย มีคนฮู้ทัน ว้าย
เอ้า ไปยังหันทางหันบ้านเจ้าพี่
โอ้ ผิดทาง พุ้นเฮือนข้อย ว้าย หลงทาง ว้าย ข้อยไปก่อนเด้อ
อุ้ย ตาหน่ายเนาะ จักว่าคนอิหยัง ปานนั้นบอกหมู่ เจ้าของละถือหอมมาเป็นกำ เว้ย งึดหลาย